สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Oakk อีกแล้วนะคะ วันนี้ Oakk ก็จะทำ vlog ค่ะ แต่ว่าเป็นวันเนี้ยครั้งเนี้ยเป็น vlog 2วัน 1 คืน ใช่แล้ววันนี้ Oakk ก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ ซึ่งวันนี้ Oakk จะไปเที่ยวที่ จังหวัดชลบุรีค่ะ Oakk จะไปเที่ยวที่ แสมสารเขาเรียกว่าช่องแสมสารไหม นั่นแหละ Oakk ก็จะไปเที่ยวที่นั่นค่ะ ก็คือเป็นเวลา2วัน1คืนมีดำน้ำมีตกหมึกอะไรเดี๋ยว Oakk จะถ่ายไว้ให้หมดเลยค่ะ เพื่อให้ทุกคนดูนะคะ ตอนเนี้ยเป็นวันที่ 27 ธันวาเป็นวันอาทิตย์นะคะ คือตอนเนี้ย 6:55 แล้ว ก็คือยังไม่ออกจากบ้านเพราะว่ามันใกล้ไงก็เลยไม่รีบออกแต่ว่าคือแต่งตอนเนี้ยแต่งตัวเต็มมาก นี่เราก็ถึงกันที่ชลบุรีแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาแวะกันที่เกาะลอยค่ะ จะไงอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เกาะลอยเนาะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปไหว้พระคือตอนนี้แดดร้อนมาก คือต้องใส่หมวกเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็แบบเพิ่งออกจากเกาะลอยมา ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวอาหารตามสั่งค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แสมสารเลยเนาะ โอก็กำลังจะเดินทางไปที่น้าพลคานเรือเล็กโฮมสเตย์ค่ะ ก็โอ๊คจะไปที่แสมสารตอนนี้โอ๊คถึงพัทยาแล้วตอนนี้กำลังแวะปั๊มอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้าพลคานเรือเล็กโฮมสเตย์เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้โอ๊คก็มาถึงห้องพักแล้วค่ะ
ห้องพักอะไรอ่ะ
ห้องพักไง เดี๋ยวนี้เราจะมาสำรวจห้องพักกันค่ะ ห้องน้ำ จะไง
ก็
เห็นอะไร
ว่า ผมว่ามันก็ดี
อันนี้ก็คือห้องพักค่ะ คือเรานอนกัน 6คน
แต่ตอนที่เราไปดูมันเป็นแอร์พัดลมใช่ป่ะ
ก็เป็นแบบนี้
ตอนที่เราดูมันเป็นข้างในอันนั้นข้างใน
อ่ะเอยเดินสำรวจเร็ว
มันมีแค่สี่ห้องที่
พอเราเดินไปอีก
อ่ะเดิน
บอกว่ามาตอนที่ดู
นั่นแหละเดินไปอีกอ่ะ
เฮ้ยซะ
อันนี้เขาสร้างมาใหม่
ก็ดีอยู่
นี่ค่ะข้างบนค่ะ
ถือว่าใช้ได้ในส่วน
ก็คือนอนได้เยอะเลย
วิวมันเลยดูไม่ดี เมื่อก่อนนี้มัน
ดูสวยมากค่ะภูมิแบบ
ที่จอดรถแล้วเขาเลยเอ้ย
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็คือแบบร้อนมากแม่ยังไงอะคือร้อนมากยังไง ซ้อมดำน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ ยังไงเอ่ย อัดคลิปอ่ะเยอะ เอาแล้วไปทำอะไร เดี๋ยวต่อไปเราจะไป ดำน้ำดูปะการังของจริงกันค่ะ เอาละค่ะตอนนี้โอก็ได้ทำการดำน้ำเรียนว่ายน้ำแบบดำน้ำตอนนั้นเลยก็คือตอนนี้คือเพิ่งขึ้นจากทะเลเนาะก็ตอนนี้ก็คือเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จคือต่อไปโอก็จะไปกินข้าวค่ะคือที่บ้านโอเนี่ยกินหมูกระทะกันค่ะก็คือชิลมากเอาหมูกระทะตกหมึกกินกลางแบบกลางทะเลเนาะเขาบอกเขาเป็นเนี่ยเป็นแบบสะพานเนาะก็คือแบบตกหมึกกินหมูกระทะคืออร่อยแน่ค่ะก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะลองมาเที่ยวดูค่ะที่สัตหีบเนาะจังหวัดชลบุรีก็คือใกล้กรุงเทพมากก็คือแบบสามารถมากันได้เลยก็ อยู่ที่ตอนนี้โอพักอยู่ที่น้าพลคาเรือเล็กเนาะก็ บริการดีมากขนาดแบบถ่ายรูปใต้น้ำคือเยอะมากเดี๋ยวโอจะขึ้นรูปให้ดู ดีหมดเลยในการถ่ายรูปอะแบบเฮ้ยแบบดำน้ำแล้วก็สนุกเห็นปลาดีโมเห็นหอยเม่นด้วย ใช่ เดี๋ยวเราไปพบกับการกินหมูกระทะกันค่ะไปค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวกันนะคะก็ ขอบคุณน้าพลคาเรือเล็กโฮมสเตย์ด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:39ค่ะไปค่ะ
ใส่ปากอยู่อะ
มันจะบ้วไปเลย
หนูไม่คิดว่ามันจะไม่ บวบขนาดนั้นอะ
โลมาเลย
หลังจากที่เราได้ทำการพักที่นพลคาเรือเล็กโฮมสเตย์นะเป็นเวลา2วัน1คืนก็ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือโอเพิ่งเช็คอินออกตอนประมาณเที่ยงนะคะก็ตอนนี้โออยู่ที่วัดหลวงพ่อดำค่ะก็เป็นวัดที่ติดกับทะเลเนาะก็อยู่ในแสมสารเหมือนกันนี่แหละก็ขับรถไม่ไกลมากจากที่โอไปพักเนี่ยก็สำหรับกิจกรรม2วัน1คืนก็คือตอนที่โอไปเนี่ยโอก็ไปเช็คอินตอนบ่าย 2 3 โมงก็ไปดำน้ำยันประมาณ5 โมงประมาณ5 โมงอะค่ะก็ประมาณแล้วหลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไป หลังจากอาบน้ำเสร็จประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งก็ไปกินเรียกว่ากินหมูกระทะกินของย่างพวกแบบอาหารทะเลอ่ะ ก็ไปกินกันที่คานเรือเนาะเพราะว่าเขามีแบบชายทะเลเป็นแบบสะพานไม้ให้ไปนั่งกินได้ค่ะ ก็ สะดวกสบายมากแบบบริการดีมากทั้งอาหารก็มีนะ อาหารข้าวเช้าก็มีห้องพักสะอาดมากชอบมากค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โอ๊คด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ก็เอาวิว วัดหลวงพ่อดำมาฝากค่ะ